ทรายคิดว่าความเศร้าอ่ะมันไม่ได้มาจากภายในใครอะครับมันมาจาก ภายนอกครับมันจะมีภาพหนึ่งที่ทรายชอบก็คือภาพของผู้ใหญ่ที่ตัด ปีกผีเสื้อของที่ที่มันมาจากของเด็กอะครับแล้วก็ทรายคิดว่าภาพนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีสำหรับเรื่องราวของการเติบโตที่มันอาจจะทำให้เราเสียความอิสระความความเป็นตัวเราครับ คือตอนทรายเศร้าอ่ะมันจะเป็นเพราะว่า ทรายไม่ได้เป็นเสียงให้ตัวเองแล้วการที่เรา ไม่ออกเสียงกับความรู้สึกของเราอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวสิ่งแวดล้อมมันทำให้สิ่งแวดล้อมของเราน่ากลัวมากกว่าที่มันที่มันเป็น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันต้องหดหู่ทรมานขนาดนี้ เลยตอนเราพูดออกมา เราเราก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะพูดแต่ทรายสัญญาว่าถ้าเกิดเราพูดออกมาแล้วอ่ะ คนที่ทำร้ายเราหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่อ่ะเขากลัวที่เราจะพูดความจริงเลยการที่เราพูดความจริงอ่ะมันเป็นการ save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่นด้วยในการที่คนอื่นก็จะกล้าพูดออกมาด้วยครับ